อันนี้ก็เป็นข้าวที่แม่หงวนแช่ด้วยน้ำดอกดินเด้อค่ะ แม่หงวนเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ ข้าวน้ำดอกดินที่น้องเพิ่นอยู่สกลนครเพิ่นฝากมาให้แม่หงวนค่ะ แม่หงวนก็ได้มาโขกโขกเนาะ เอาครกเฮาโขกค่ะ หรือว่าตำเนาะค่ะ ตำแล้วแล้วก็กรองเอาน้ำแล้วก็มาแช่ข้าวเหนียว แช่ข้าวเหนียว มันเป็นข้าวเหนียวที่ว่าแม่หงวนแช่ไว้คืนหนึ่งแล้วแล้วเนาะค่ะ แช่น้ำธรรมดาไว้คืนหนึ่ง เพราะว่าแม่หงวนบ่ฮู้ว่าสิได้ดอกดินมา บัดนี้แม่หงวนเลยอยากเฮ็ดค่ะ ก็เลยเทน้ำออกที่แช่ไว้คืนหนึ่ง น้ำธรรมดาค่ะ ก็เอากรองอันนี้ใส่ ก็คิดว่าน่าจะดำอยู่ค่ะ มื้ออื่นเฮาก็สิมาลุ้นกันเนาะค่ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เบิ่งแม่หงวนสิเอาให้เบิ่งค่ะ แม่หงวนสิเอาให้เบิ่ง นี่ค่ะ เป็นสีนี้แล้วค่ะ เริ่มเป็นสีดำแล้ว มื้ออื่นเช้าเฮาสิมานึ่งกัน นึ่งกินกัน เฮาก็มาลุ้นกันนำว่าสิออกสีงามบ่ หน้าตาสวยงามมากค่ะ นี่แหละค่ะ ข้าวที่แช่ด้วยดอกดินค่ะ ข้าวที่แม่หงวนแช่ด้วยดอกดินนะคะ ออกมาก็หน้าตางามจั่งซี้ล่ะ ข้างล่างก็เป็นขาวๆเด้อค่ะ อยู่ซื่อนี่ เพราะว่าแม่หงวนมาแล้ว ตาสักเอามาใส่ปนกันค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม แล้วก็นิ่มดีค่ะ